5 คำโกหก ระวังถูกตกแล้วจะตลกไม่ออก ครับผมสิริวัฒน์ครับ เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยผมไม่เคยทำแบบนั้น มั่วไปเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ชัวร์เลยคุณเนี่ย ระวังนะครับ ปัจจุบันแก๊งคอลเซ็นเตอร์พยายามหลอกลวงพี่น้องประชาชนทุกรูปแบบ หลอกอ้างตัวเป็นตำรวจบ้างละ เป็น DSI เป็นการไฟฟ้า เป็นหน่วยงานของรัฐ เมื่อได้รับสายลักษณะนี้ รีบวางโทรศัพท์ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน โทรศัพท์ไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เขาอ้างว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แล้วท่านจะปลอดภัยครับ งานสบายรายได้ดี การันตีเงินเดือนหลายหมื่น ใช่เหรอ พวกนี้เป็นมิจฉาชีพ หลอกให้ทำงาน สุดท้ายท่านต้องซื้อแพ็กเกจ งานทำแถมไม่ได้ตังค์ มิจฉาชีพแน่นอนครับ เงินกู้ทันใจ อนุมัติง่าย กู้ง่ายได้เงินเร็ว นั่นแน่ ไอ้พวกมิจฉาชีพ อย่าไปหลงกลมันนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ย มันจะหลอกให้เราโอนเงินให้มันก่อน อ้างสารพัด ค่าธรรมเนียม ค่าเช็คเครดิตบูโร นู่นนี่นั่น สุดท้ายไม่ได้ตังค์ อย่าหลงเชื่อ ยินดีด้วย คุณได้รับรางวัลเงินก้อนโต เฮ้ย ผิดหวังมาทั้งชีวิต อยู่ๆบุญหล่นทับก็ได้เหรอ ไอ้พวกนี้โกงแน่นอน มิจฉาชีพชัวร์ อย่าไปเชื่อมัน ไม่ต้องมีความรู้ ก็ลงทุนได้ การันตีผลตอบแทนหลายเท่าตัว นั่นแน่ ยุคนี้ใครๆก็อยากรวยเร็ว ทั้งสายเทรดหุ้น ทองคำ คริปโตเคอเรนซี กราฟตกยังว้าวุ่น แต่ถ้าถูกหลอกลงทุน หมดตัวแน่นอน ระวังมิจฉาชีพนะครับ